อยากให้ท่านพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดการสัมมนาครั้งนี้นะครับก็คือสืบเนื่องจากท่านพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ฉายพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ท่านมีดำริว่า จากการที่เกิดคดีตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนแขนงต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่มี คนไปแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วก็ไป ก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายร่างกายหรือว่าฉกชิงวิ่งราวนะครับทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับประชาชนผู้บริสุทธิ์ไป ทำให้เกิดความเสียหายกับทางมูลนิธิ หรือเจ้าที่อาสาสมัครกู้ภัยที่เขาตั้งใจทำงานอย่างสูงเนี่ยเป็นจำนวนมาก ท่านก็เลย มอบหมายให้ทางกองบังคับการปราบปรามนะครับ ดำเนินการจัดการสัมมนาครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างระบบนะครับ ให้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงาน โดยการใช้หลักของ COPPS หรือที่เราเรียกว่าหลักการแก้ปัญหาที่พลิกผันไปตามปัญหาของชุมชนนั้นๆนะครับ โดยวันนี้ คำว่าชุมชนในนี้วันนี้ก็คือ มูลนิธิอาสาสมัครป้องกันภัยนะครับโดยให้เจ้าที่มูลนิธิแต่ละคนเนี่ย ตัวแทนเจ้าที่มูลนิธิต่างๆเนี่ยครับ ได้มีโอกาสนะครับ พบปะกับเจ้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อย่างเช่นตำรวจทางหลวงตำรวจกองปราบ นะครับแล้วก็ นำเสนอปัญหาร่วมกันนะครับช่วยกันนำเสนอปัญหาที่แต่ละคนประสบนะครับเพื่อนำไปสู่แนวทางแก้ปัญหานั้นๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งที่เป็นข้อมูลดิบในเรื่องของปัญหาและแนวทางแก้ปัญหาที่ได้รับการเสนอมาจาก ผู้ปฏิบัตินะครับเราใช้วิธีการทำงานแบบ bottom up คือล่างขึ้นบนนะครับนำเสนอขึ้นมาเราจะเอาสิ่งที่ได้นะครับปัญหาและแนวทางแก้ปัญหาไปจัดทำนะครับ ในเชิงวิชาการนะครับ เป็นเพื่อให้เกิดเป็นระบบนะครับโดยจะให้จัดทำเป็น มาตรฐานนะ เพื่อนำไปสู่มาตรฐานในการปฏิบัติงานนะครับสร้างมาตรฐานในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบครับผม
ค่ะ อันนี้ในการทำงานของในส่วนของกองปราบปรามเองเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนทุกหน่วยงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ ในส่วนของผู้ร่วมงานในวันนี้ค่ะมีหน่วยงานไหนมาบ้างคะ
ครับคือกองปราบเราเป็นเจ้าภาพแต่เราไม่ใช่พระเอก ครับเราเป็นเจ้าภาพแต่เราเป็นแค่พระรองคือเราจะอาสาตัวมารับใช้ในการสร้าง network หรือเครือข่าย อย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าเครือข่ายที่เป็นทางการเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว แต่กองปราบเราเนี่ยขอสร้างเป็นเครือข่ายที่ไม่เป็นทางการเป็นแค่ศูนย์ประสานงานนะครับของ เจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมี ภาครัฐที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างเช่นวันนี้ที่เราเชิญมา เป็นวิทยากรนะครับผู้ทรงคุณวุฒิก็จะมีตัวแทนจากสพช.นะครับคือแพทย์ฉุกเฉินและก็ตัวแทนจากปภ.
กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และก็ตัวแทน NGO อย่างเช่นมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยซึ่งทำงานทางด้านนี้โดยตรงนะครับมาสร้างเป็น network ที่ไม่เป็นทางการ นะครับในการติดต่อประสานงานทางข้างเพื่อง่ายต่อการปฏิบัติครับผม
สำหรับการที่มาร่วมในการอบรมครั้งนี้ค่ะมีแนวทางการปฏิบัติหรือว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวกันนะครับ ระหว่างหลายหลายฝ่ายนะครับ หลักๆเลยก็คือทางของกองปราบนะครับและก็กระทรวงสาธารณสุขปภ.แล้วก็กู้ภัยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นการประชุมนะครับหรือว่าสัมมนาในเรื่องของภัยนะครับภัยเกิดจากธรรมชาติภัยเกิดจากมนุษย์นะครับก็สองภัยด้วยกันวันนี้เราจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าอาสาของเรานะครับเข้าไปช่วยแล้วเกิดเหตุซ้ำซ้อน เราจะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองนะครับก็จะเป็นการช่วยอาสาเราส่วนหนึ่งมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็อยากจะให้อาสาทั่วประเทศนะครับรับรู้แล้วก็รับฟังนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยทางวันเลสคิวนะครับก็คงได้ถ่ายทอดไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างผมก็คงจะสรุปกันง่ายๆว่าวันนี้เรามานะครับเพื่อหาทางร่วมกันนะครับระหว่างหลายๆองค์กรมันเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่ว่าทางเนี้ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้เห็นความสำคัญของการเป็นกู้ภัยนะครับแล้วก็มาร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้นะครับก็ คงมีแค่นี้นะครับเพราะว่ารายปลีกย่อยนั้นทางวันเลสคิวก็คงจะถ่ายทอดไปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอยู่แล้ว